นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตั้งค่าแล้วก็ การเข้าใช้แอปนะครับ ก็ตอนเนี้ยคือถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่า เวลาเรากดแอปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งค่ากันเลย อ่า เข้าที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ อ่าสักครู่นะครับ เข้าไปที่ ตั้งค่าแอประบบ โอเค ตั้งค่าแอประบบ แล้วก็เลื่อน ต้องต้องหาแอปอ่าของการไฟฟ้าให้เจอนะครับ เมื่อกี้นี้ นะ โอเค ไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ จัดการแอป โอเค หาแอปที่เป็นแอปการไฟฟ้าหรือแอปการ D อ่า dmsx สี่จุดศูนย์ โอเค เข้าไปปุ๊บ มาที่การอนุญาต กดเปิดให้หมดเลยครับ โอเค ก็เปิดหมดแล้วก็กดออกได้เลย ทีเนี้ยเราก็จะมาเข้าแอปได้แล้ว เข้าแอปตรงนี้ได้แล้ว ต่อไปก่อนที่จะเข้าแอปได้อีกหนึ่งเลย เราจะต้องเปิดตำแหน่งหรือ จี พี เอส นั่นเอง แล้วก็เลื่อนมา ผมอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค นี่เป็นตำแหน่ง กดเปิดแล้ว อ่ะ เราก็จะเข้าแอป โอเค มันจะขึ้นมาว่าให้ลงทะเบียนก่อน อย่างแรกเนี่ย ก่อนที่จะเข้าเราจะต้องมีรหัสเป็นประจำตัวของตัวเองละ ก็คือต้องติดต่อของหน่วยงานเขามา กดโอเค แล้วก็มา เมนู เมนูก็คือมุม มุมซ้ายสุดเลย อ่า กดที่ข้อแรก ปุ๊บ อ่า เราก็จะมาใส่ ใส่ก็คือเป็นรหัสพนักงานที่บอกว่าจะต้องขอจากหน่วยงานมา ก็ อันนี้ผมเป็น ตัวเทสนะครับ ก็จะไม่สามารถบอกรหัสได้
ขยับหน่อย ยัง
แป๊บนึง ครับ เดี๋ยวพอเราใส่รหัสเสร็จแล้ว เราก็กด <coughs> ตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับ โอเค ของผมก็จะเป็นตัว test นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มากดล็อกอินเข้าระบบ โอเค พอล็อกอินเข้าระบบเสร็จแล้ว มันก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกดโลโก้ค้างก่อนหนึ่งที โอเค หลังจากที่เรากดโลโก้ค้างแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในขั้นตอนที่ข้อสอง ข้อสองเนี่ย มันจะมีงานก็ต่อเมื่อ อ่า ทางบริษัทเขาส่งงานให้กับเราทำ ก็คือเวลาเราส่งงานมาปุ๊บเขาก็จะแจ้งละ พอแจ้งมาเราเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลได้เลย แล้วเข้าไปปุ๊บ อ่ะ มันจะขึ้นมาโปรดทราบคุณมีจำนวนใบสั่งตรงนี้นี้นะ อ่ะ แล้วกดตกลง กดดาวน์โหลดสีชมพู กดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่ง โอเค อ่ะ พอแบบนี้ปุ๊บขึ้นสถานะดาวน์โหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็กดย้อนกลับได้เลย กดโลโก้ค้างสักหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นในข้อสาม ข้อสามเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดงานของเราอยู่ รายละเอียดงานก็มีแตกต่างกันไป ก็ได้ตั้งแต่เริ่มงดจ่ายไฟ อ่า พวกให้ต่อสายหรือผ่อนผันครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองอะไรนี้นะ มันก็จะมีขึ้นบอกหมดเลย แต่งานแรกที่เราจะทำเนี่ยหรือว่าเราจะได้รับเนี่ย มันก็โดยค้ากันไปนะ ก็สมผมผมเข้าแต่อันแรกให้เลยแล้วกัน เพราะว่าในงานแรกผมจะสอนแต่วิธีแรกเลย โอเค <coughs> เราก็ติ๊กถูกไปครับ แล้วก็กดตกลง อ่ะ ก็จะมีงานเข้ามา เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดของผู้ใช้ไฟหมดเลย มีที่อยู่ มีอะไรพร้อม สมมุติเราเลือกมางานหนึ่ง เราไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหน แล้วก็ดำเนินการกดที่แผนที่ ถ้ากดแผนที่เนี่ย มันก็จะเด้งเข้าแผนที่แล้วก็ตำแหน่งพิกัดตรงนั้นให้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรานี่ก็คือเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน ถ้าถ้าเราไม่รู้หรือว่าเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเค พอกดแผนที่ปุ๊บ อ่ะ จะเด้งเข้าหน้าแผนที่ อ่ะ จะขึ้นหน้าแผนที่มา ถ้าของบางคนมันขึ้นแบบนี้ ผมดำเนินการให้กับลบไอ้ที่มันเป็นลูกน้ำนี้ออก เสร็จปุ๊บ ใส่ตำแหน่งตัวเอง <coughs> โอเค แล้วมันทำการค้นหาตำแหน่ง <coughs> มันก็จะขึ้นตำแหน่งของจุดมิเตอร์นั้นขึ้นมาเลย พอเราไปถึงหน้าจุดมิเตอร์แล้ว ต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือ คลิกเข้าที่นี่ บันทึกปฏิบัติงานครับ พอบันทึกปฏิบัติงานเสร็จปุ๊บ ในรูปแบบการใช้แอปเนี่ย ในขั้นตอนเนี่ยมันมันมันก็จะ เป็นขั้นตอนไป แต่นะก่อนที่เราจะปฏิบัติงานหรือทำหน้าที่ของเรา เราต้องมีการคุยกับผู้ใช้ไฟก่อน อย่างเงี้ยเราต้องชี้แจงรายละเอียดให้กับทางผู้ใช้ไฟเข้าใจก่อนว่าอ่าสอบถามก่อนว่าใช่ชื่อผู้ใช้ไฟนี้ไหม อ่าที่อยู่นี้ อ่าก็แจ้งเขาว่ามียอดค้างค่าไฟเท่านี้ แล้วก็สอบถามเขาเลยว่า เรื่องการชำระเงินเนี่ยจะชำระเมื่อไหร่อะไรยังไง กำหนดได้ก็คือ อ่าหลังจากที่เราจะผ่อนผันเนี่ย ก็คือ เวลาเรากดผ่อนผันเนี่ยมันก็จะ ใช้เวลาสองวันนับจากว่าวางวันผ่อนผัน อย่างเช่นเราสมมุติอ่ะผมจะเริ่มงานใบผ่อนผันแล้วกัน กดที่งดจ่ายไฟไม่ได้งดจ่ายไม่ได้นะครับ เข้าที่ขอผ่อนผัน อ่ะ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เรื่องรายละเอียดหมดเลย กรณีที่นี้อ่ากรณีนี้เราจะต้องให้กับผู้ใช้ไฟเซ็น ก็คลิกที่โลโก้ ปุ๊บอ่ะมันจะขึ้นรายละเอียดมาแล้วก็ให้ผู้ใช้ไฟเซ็น เซ็นเสร็จแล้วกดโอเค โอเคเนี่ยมันจะทำการบันทึกอัตโนมัติเลยเดี๋ยวเสร็จปุ๊บ <coughs> ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ย เดี๋ยวพนักงานก็ <coughs> จะต้องมีเครื่องปริ้นพกพาเครื่องปริ้นพกพาคือเครื่องปริ้นติดตัวไปด้วย เพื่อปริ้นกับใบรายการนี้ผ่อนผันให้กับทางผู้ใช้ไฟ ย้ำว่ารายละเอียดตรงนี้จะต้องมีผู้ใช้ไฟเซ็นเท่านั้นถ้าไม่มี ก็ ทำรายการปริ้นออกมา ปริ้นออกมาเนี่ยก็คือเราจะต้องถ่ายรูปไปด้วย ครับในขั้นตอนการปริ้นอย่างเดียวก็จะต้องกดตรงนี้โลโก้ค้าง อ่ากดโลโก้ค้างมันก็จะ ปริ้นออกมาอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราปริ้นมาผ่านไฟเรียบร้อยแล้วเราแจ้งอะไรรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็กดย้อนกลับมากดย้อนกลับปุ๊บ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่จะต้องกรอกจริงๆมันต้องกรอกแต่แรก อันนี้เรากดขอผ่อนผันไปมันก็คือข้อนี้เลยเราก็กดปิด กดปิดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่พวก สภาพมิเตอร์สภาพมิเตอร์คือกรณีที่เราไปงดจ่ายไฟเนี่ยไอ้มิเตอร์มีความเสียหายอะไรไหม แล้วก็ อืม ถ้ามันเกิดความเสียหาย เราก็ใส่ รายละเอียดตรงนั้นลงไปเลยอย่างเช่นถ้าเป็นมิเตอร์ปกติเราก็กด อ่ะเราก็กดมิเตอร์ปกติ แต่ถ้ามิเตอร์ ซี ซี ที ไหม้ ก็กด ซี ซี ที ไหม้ ซี ซี ที ไหม้คืออะไร ซี ซี ไหม้คือขดลวดทองแดงที่มันอยู่ด้านในมิเตอร์นะครับมันก็จะเป็นสีดำถ้ามันไม่ไหม้จะเป็นสีทอง อ่าจะเป็นสีทองแดง อันนี้คือกรณีที่มันเป็นมิเตอร์ปกติ ก็กด มิเตอร์ปกติไป แล้วก็ใส่หน่วย หน่วยตามหน้ามิเตอร์เลย หน่วยตามหน้ามิเตอร์เลยนี่คือ ถ้าเป็นมิเตอร์ ห้า แอมป์ใส่ สี่ หน่วย มิเตอร์ สิบห้า แอมป์ใส่ ห้า หน่วย หรือว่าใส่ทั้งหมดเลย เลขที่มีทั้งหมดของของหน่วยมิเตอร์ กรณีที่เป็น ห้า แอมป์เนี่ย มันให้ใส่แค่ สี่ ตัวหน้า ตัวสุดท้ายสุดเราจะไม่ต้องใส่ สมมติผมเจอมิเตอร์ สิบห้า แอมป์แล้วกันผมใส่ไป ห้า ตัว นะ ใส่เสร็จปุ๊บเรากดเสร็จสิ้น นะ กรณีที่ <coughs> ฝาครอบแตก ฝาครอบแตกนี่ก็คือ เป็นฝาครอบที่เป็นแก้วๆอ่ะ อ่า ที่เป็นแก้วอยู่หน้ามิเตอร์ ถ้ามันแตก เราก็ดำเนินการพิมพ์ไปด้วยเลยว่าอันนี้เป็นฝาครอบแตก แล้วทำการถ่ายรูปแยกออกมาอีก แต่ในขั้นตอนนี้ก็คือเป็นมิเตอร์ปกติ เราใส่เลขหน่วยอ่านแล้ว เรากดตกลง เฮ้ย มันก็จะขึ้นให้ถ่ายรูป <coughs> มันขึ้นให้ถ่ายรูป สมมุติถ่ายถ่ายรูปหน้ามิเตอร์แล้วกัน <coughs> แต่ปกติเราต้องถ่ายรูปหน้ามิเตอร์นะครับ ต้องให้เห็นชัด เห็นเลข พี เอ เห็นเลขมิเตอร์ อ่า เห็นเลขมิเตอร์นะครับ โอเค เราเรากดถ่ายนี่คือภาพสมมุติ เรากดถ่าย อ่า มันจะขึ้นแบบนี้มา กดบันทึก โอเค กดบันทึกอีก แล้วก็ตกลง ในขั้นตอนการตกลงปุ๊บเนี่ย พอเราบันทึกเรียบร้อยหมดแล้ว ทำตามขั้นตอนถูกหมดแล้ว มันก็งานตรงนั้นก็จะหายไปเลย นะ งานนั้นจะหายไปเลย สมมุติ อ่ะ ต่อไปเลย อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คืองาน ประเภทตัดมิเตอร์ สมมุติเราเข้าไปทำทำขั้นตอนเดียวกันเลย เข้าไป โอเค ตกลง นะ แล้วก็เข้าไปที่หนึ่งชื่อ <coughs> ดำเนินการขั้นตอนเดียวกันเลยช่วงแรก บันทึกงาน ถ้าถอดมิเตอร์ <coughs> อ่ะ มันก็ จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะไปอยู่ใน ข้อนี้ อ่า งดจ่ายไม่ได้ ตรงนี้ งดจ่ายไม่ได้ นะครับ แล้วก็ดำเนินการ กดถอดมิเตอร์ ในกรณีที่เราจะถอดมิเตอร์เราต้องกดถอดมิเตอร์ กรณีที่เราจะปลดสายเราก็ต้องกดถอดถอดอ่าปลดสาย สมมติในการถอดมิเตอร์แล้วกันถอดมิเตอร์แล้วก็คลิกที่ถอดมิเตอร์ <coughs> แล้วก็ มันจะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัติเลย มันจะไม่มีรายการผ่อนผันแน่นอน มันจะไม่มีบิลอะไรขึ้นมา มันจะเด้งมาหน้านี้เพื่อเราใส่สภาพมิเตอร์แล้วก็รายการปกติ นะครับ แล้วก็กด มิเตอร์ปกติ ใส่เลขหน่วย ที่ของมิเตอร์ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น <coughs> ตกลง จะขึ้นมาให้ถ่ายหน้ามิเตอร์ แล้วก็ถ่ายไปเลย ถ่ายเสร็จปุ๊บก็บันทึก แล้วก็กดบันทึก บันทึกเรียบร้อย กรณีพวกนี้ทำในขั้นตอนแรกเหมือนกันหมด ยกเว้นเวลาเรากดรายละเอียดเนื้องานมันแค่แตกต่างกันแค่ถอดสายกับถอดมิเตอร์ ถอดสายก็อ่าปลดสายก็ทำประเภทเดียวกันเลย กดปุ๊บจะขึ้นมาเหมือนกัน แต่กรณีถอดมิเตอร์หรือปลดสายเนี่ยแตกต่างกันเลยก็คือ ถอดมิเตอร์เนี่ยก็คือยกหม้อกลับมาไว้ที่ตัวเลย แต่กรณีที่ปลดสาย กรณีที่ปลดสายคือมิเตอร์จะอยู่ที่เสาอยู่ และเราเอาสายออก <coughs> เท่านั้น อ่ะ โอเคครับ ต่อไป อ่า ประเภทการงานพวกต่อสายหรือต่อมิเตอร์ เป็นงานคล้ายๆกันเลย งานคล้ายๆกันก็คืองานคล้ายๆกับพวกเราถอดมิเตอร์มาใช้หลักการวิธีทำเดียวกันเลย เราคลิกเข้าไปที่เนื้องาน คลิกไปที่รายชื่อหนึ่ง <coughs> อ่ะ เห็นไหม มันจะอยู่ในช่วงนี้ <coughs> ช่วงนี้จะเป็นประเภทลักษณะการทำงานว่าเราจะทำปฏิบัติงานในงานนี้คืองานอะไร ถ้ามันเป็นต่อมิเตอร์ มันจะขึ้นเฉพาะต่อมิเตอร์ ถ้ามันเป็นต่อสายก็จะขึ้นเฉพาะต่อสาย สมมติเราเข้าไปที่ต่อสาย อ่ะ มันจะขึ้นด้านนี้ปกติเลย อันนี้คือเป็นการปิดงาน ปิดงานนี้คือ แค่เราไปต่อ ต่อคืนเขาเฉย ต่อมิเตอร์คืนเขา หรือต่อสายคืนเขา ก็กดมิเตอร์ปกติ เลขหน่วย ตามหน้ามิเตอร์เลย โอเค ห้าแอมป์ สิบห้าแอมป์ อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้ อ่ะ กดเสร็จสิ้น ตกลง ถ่ายรูปหน้ามิเตอร์ ถ่ายเสร็จกดบันทึก กดกดบันทึกอย่างเดียว โอเคครับ ขั้นตอนมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ